สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมดอกซากุระที่ปราสาทมารุโอกะครับ นี่ครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆ ปีนี้จะเป็นปีที่ซากุระออกดอกเร็วมาก ความหมายของดอกซากุระ หรือซากุระ Japanese Cherry ซากุระเป็นดอกไม้ประจำชาติของญี่ปุ่นเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ คนญี่ปุ่นจะชอบเทศกาลชมดอกซากุระมาก หรือที่เรียกว่าฮานามิ ความหมายของดอกซากุระในภาษาดอกไม้ คือความสำเร็จ การประสบผลสำเร็จ และหัวใจที่เข้มแข็งดอกซากุระจะออกดอกบานพร้อมกัน จะมีช่วงเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันออกพร้อมกันเต็มไปหมดเลยครับ สวยมากอันนี้จะเป็นปราสาทมารุโอกะนะครับ ในเมืองฟุกุอิ หอปราการปราสาทที่ยังคงสภาพเดิม และเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นครับ สวยมากครับ ถ้าใครมาญี่ปุ่น แล้วได้มีโอกาสมาที่เมืองฟุกุอิ ก็อย่าลืมแวะมาชมกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการเข้าไปข้างในละ ข้างในยังเป็นไม้โบราณ แล้วก็มีรูปภาพต่างๆ รูปภาพประวัติศาสตร์เก่าๆที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีครับ อันนี้เก่ามาก เขายังคงสภาพไว้หมดทุกอย่าง สวยมาก เนี่ยครับ นี่คือภาพจากมุมบนนะครับ จากด้านบนปราสาทที่ถ่ายลงมา สวยมากครับ มองเห็นวิวเมืองทั้งหมด จะมีบ้านคน แล้วก็รอบๆจะเป็นภูเขา ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ได้อย่างดีเลยครับ เมืองญี่ปุ่นเป็นเมืองที่อากาศดีมากครับ ข้างในก็จะมีป้ายให้ถ่ายรูปเล่นกันนะครับ สวยๆ มีช่องให้มองวิวออกไปเห็นบ้านครับ เห็นบ้านนี่ที่อยู่รอบๆเมือง สวยมากครับ ค่าเข้าชมจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เยนต่อคนนะครับ แต่ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็จะตกประมาณ ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆ แต่คุ้มมากครับ ก่อนกลับบ้านก็อย่าลืมแวะทานไอศกรีมที่ทำจากดอกซากุระกันนะครับ ไอศกรีมซากุระครับ